เราใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายพร้อมกัน2ตัวจะทําให้เห็นผลดีขึ้นจริงไหมคะไม่ได้ทําให้เกิดผลดีหรือว่าไม่ทําให้ระยะเวลาในการขุมกลิ่นยาวนานขึ้นผมยกตัวอย่างคือผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่เป็นรูปแบบของสเปรย์นะเราฉีดพ่นเข้าไปใช่ไหมครับฉีดพ่นเสร็จปุ๊บตัวของสเปรย์เนี่ยมันก็จะเคลือบอยู่เวนที่รักแร้ของเราใช่ไหมครับแล้วเราคุณลองนึกดูครับอ่ะเราปล่อยทิ้งไว้สักสิบนาทีมันแห้งแล้วเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นสติ๊กโลออนหรือว่าเป็นครีมออะไไรรรรกกกกก็็ช่่าาาางงในนนับิเปทททีีึ ปัญหานะครับก็คือตัวที่ทาทับเข้าไปมันจะไม่ได้ไปควบคุมกลิ่นให้เราเลยครับแต่มันเป็นลักษณะปิดเคลือบซึ่งเป็นชั้นที่2ครับปัญหาคือมันไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพแต่อย่างใดครับประสิทธิภาพจะมาจากตัวที่เราทําการพ่นตัวแรกก็คือตัวสเปรย์ส่วนตัวที่2เองนะครับก็คือไปเพิ่มความมั่นใจให้เราครับแต่ไม่ได้เพิ่มการลดกลิ่นนะครับไม่ได้เพิ่มระยะเวลาในการครวบคุมกลิ่นปัญหาที่เจอครับสิ้นเปลืองเงินครับในการที่คุณต้องซื้อปีพันสองตัวมาใช้งานการถัดมาแล้วครับก็ไม่แค่เจอปัญหาเกี่ แต่ต้างหากตัวที่2เราใช้เป็นกลุ่มที่เป็นของโลออนก็จะเกิดความเนียวหนาเกิดขึ้นเวลาที่เราใส่งไปเราก็รู้สึกว่าเราแบบไม่สบายตัวแการสุดท้ายนะครับเมืเกิดการใช้ทับซ้อนกันก็จะทำให้เกิดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเสื้อผ้าตามมาครับก็คือเกิดคาบเกิดขึ้น